ค่ะสำหรับคีตาญชลีนะคะ ในครั้งนี้ค่ะอุทกภัยก็เป็นวิกฤตอย่างยิ่งเลยนะคะ ประเทศเรายังไม่เคยได้พบผ่านอย่างนี้มาก่อนที่เราเดือดร้อนกันเกือบทั่วทุกท้องถิ่นนะคะ ก็สำหรับกลุ่มศิลปินก็คง ได้ ช่วยเหลือกันในด้านให้กำลังใจนะคะเราก็มารวมตัวกันแล้วก็ทำเพลงให้กำลังใจสำหรับผู้ที่ได้รับ ความเดือดร้อนนะคะ แล้วก็คงต้อง คราวนี้ค่ะคงต้องเป็นครั้งยิ่งใหญ่ที่เราจะต้องรวบรวมน้ำใจ ช่วยเหลือกันไปไม่ว่าใครมีเล็กมีน้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินทองสิ่งของเครื่องใช้ หรือแม้กระทั่งเรือนะคะ ช่วยไปก่อนเฉพาะหน้าในขณะนี้นะคะแล้วก็คงจะต้องช่วยกันต่อไปอีกเพราะว่าหลังจากน้ำลดแล้วก็จะมีปัญหาของสุขภาพมีปัญหาของการฟื้นฟูที่อยู่อาศัยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเศรษฐกิจของประเทศเรา คงต้องรวมกำลังใจและให้กำลังใจกันอย่างยิ่งนะคะสำหรับกลุ่มศิลปินก็ขอเป็นกำลังใจ แม้จะไม่ได้เป็น ตัวจักรสำคัญแต่ก็เป็นกลไกหนึ่งที่จะให้กำลังใจกับพี่น้องผู้ที่เดือดร้อนแล้วก็เป็นน่าจะเป็นตัวกลางที่จะได้รวบรวมน้ำใจจากพี่น้องทั่วประเทศมาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ค่ะขอส่งความปรารถนาดีและก็กำลังใจสู่ทุกท่านที่ได้รับความเดือดร้อน มีสิ่งใดที่เราสามารถทำได้ไม่ว่าเป็นการส่วนตัวเป็นกลุ่มหรือเป็นองค์กรเราก็จะพยายามทำค่ะ ขอบคุณค่ะ